ป้านิดแต่ก่อนแกเผาถ่านขายไปตัดไม้รับซื้อไม้มาไว้เผาถ่าน แกทำมานานเป็น10 ปี เผาส่งร้านค้าต่างๆในหมู่บ้านและนอกหมู่บ้าน ชาวบ้านรู้จักแกเยอะเพราะถ่านของแกไฟแรงทุกก้อน
ละแวก
นี้ไม่มีถ่านเจ้าไหนสู้ป้าแกได้ เดี๋ยวนี้อายุมากขึ้นไม่ค่อยมีแรง จะก้มจะหยิบจะจับอะไรก็ลำบากไปหมดทำไม่ค่อยได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ยกอะไรหนักๆก็ไม่ค่อยได้ ปวดเมื่อยไปทั้งตัวกายไม่ค่อยไหว แต่จะให้เลิกทำไปเลยก็ทำไม่ได้ เพราะว่าต้องกินต้องใช้ เวลาแกว่าง แกดูโทรศัพท์ แล้วแกก็มาเห็นโฆษณาของร้านน้องโอมมหาเฮงแกดูสนใจข้าวแตนมากเลยอยากรับมาลองทำขายดูให้ลูกสั่งมาให้
เลย
พอมาถึงก็ลองทำเลยทำคนเดียว ทอดแพ็คส่งตามร้านค้า ส่งถ่านก็ฝากคนอื่นขายด้วย ป้าแกบอกว่าทำง่ายใช้เวลาน้อย ขายข้าวแตนมาได้หลายเดือนแล้ว ตอนนี้แทบไม่ต้องกลับไปเผาถ่านขายแล้ว ทุกวันนี้ทอดส่งร้านแทบไม่ทันสุดจองที่ในตลาดเตรียมไปเปิดร้านขายแล้วจ้า
ลาด
ทอดส่งร้านค้าแล้วก็เปิดหน้าร้านขายเองวันหนึ่งอ่ะมีกำไรหลายพัน ใครอยากมีรายได้อยากมีอา